ส่วนเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด นะคะ ที่ปั๊มน้ำมันอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยถูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาจนปั๊มเนี่ยเสียหายนะคะ แล้วก็โดยรอบบริเวณก็ได้รับความเสียหายไปด้วย เรื่องนี้รัฐบาลบอกว่าไม่ได้ทอดทิ้งหรือว่านิ่งนอนใจนะคะ แล้วก็ยังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ ยืนยันว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงกรณีผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ออกมาระบุว่ายังไร้เยียวยาจากรัฐบาลหลังเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมซึ่งเป็นเหตุความไม่สงบจากกองกำลังนอกประเทศส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด รายบาดเจ็บ สิบสี่ รายและเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและกิจการโดยรอบ นายสิริพงษ์บอกว่าแม้ปั๊มน้ำมันดังกล่าวจะยังไม่ได้รับเงินชดเชยจากภาครัฐนะคะตามขั้นตอนทางราชการแต่ว่ารัฐบาลก็มิได้ทอดทิ้งและได้เร่งประสานงานทุกภาคส่วนเพื่อเข้าไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกหลังเกิดเหตุทางด้านของการซ่อมแซมฟื้นฟูกิจการรวมถึงการลดภาระทางการเงินเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้โดยเร็วที่สุดหน่วยงานในระดับจังหวัดร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการและผู้ได้รับผลกระทบพร้อมกับประสานบริษัทประกันภัยธนาคารและภาคเอกชนให้พิจารณามาตรการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ ทั้งนี้ปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบ้านผือจังหวัดศรีสะเกษบริษัททิพยประกันภัยมอบเงินช่วยเหลือเร่งด่วนจำนวน หนึ่งล้านบาทเพื่อใช้ในการซ่อมแซมขณะที่บริษัทปตท.ได้เข้าดำเนินการซ่อมแซมและปรับปรุงสถานีบริการในวงเงินกว่า สามล้านบาทจนสามารถเปิดให้บริการได้อีกครั้งเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ด้านร้านสะดวกซื้อในบริเวณดังกล่าวบริษัท ซี พี โอ ร่วมกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยดำเนินการซ่อมแซมร้านใหม่พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์และสินค้ารวมมูลค่า สามล้านห้าแสนบาทและเปิดให้บริการได้แล้วตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน นอกจากนี้จังหวัดเองก็ยังได้ประสานกับธนาคารกรุงไทยเพื่อพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการรวมไปถึงประสานกับกรมสรรพากรเพื่อขอยกเว้นภาษีเงินได้เพื่อบรรเทาภาระของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะสำหรับเงินชดเชยจากภาครัฐนั้นก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของทางราชการเริ่มจากการประเมินความเสียหายทั้งหมดซึ่งมีการลงพื้นที่และดำเนินการแล้วทั้งนี้หลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือเป็นตัวเงินจากภาครัฐของทางราชการจะครอบคลุมเฉพาะประชาชนเป็นหลักส่วนความเสียหายในลักษณะเป็นสถานที่หรือทรัพย์สินของพื้นที่ยังไม่อยู่ในขอบเขตที่สามารถจัดสรรเงินชดเชยได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน จังหวัดศรีสะเกษได้มีหนังสือขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสนับสนุนเงินช่วยเหลือกรณีสถานีบริการน้ำมันที่ได้รับความเสียหายถึงสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะโดยมีการประเมินค่าเสียหายอย่างครอบคลุมตั้งแต่ความเสียหายของอาคารสิ่งก่อสร้างของสถานีบริการน้ำมันและร้านสะดวกซื้อตลอดจนค่าขาดรายได้มูลค่ากว่า สาม ล้านบาทซึ่งเป็นการพิจารณาตามความเดือดร้อนของผู้ประกอบการและต้องรอการพิจารณาจากคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งผลการพิจารณายังไม่เสร็จสิ้นค่ะซึ่งก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจได้ประสานให้ทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือแล้วส่วนเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนั้นผลการพิจารณายังอยู่ระหว่างดำเนินการตามหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องใช้เวลาและยืนยันว่ารัฐบาลยังคงติดตามเรื่องอย่างใกล้ชิดและทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ได้รับผลกระทบและประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มความสามารถยืนยันอีกครั้งว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ